สวัสดีครับเพื่อนๆสายลุ้นทุกท่านนะฮะตอนนี้เราอยู่กับหลุมเทรดลุ้นโชคของเรานะครับ ประจำวันที่ 20 เดือนมีนาคม 2567 นะครับ ในรอบเที่ยงวันนะครับนะ12 นาฬิกา นี่คือลักษณะของหลุมเทรดนะฮะจะเป็นแบบนี้นะมีตัวเลขกระจายกระจายเต็มไปหมดนะฮะแล้วก็ ทั้งหมดมีอยู่ 32 หลุมนะฮะก็ 1 2 3 4 5 เป็นหมายเลขที่อยู่ใน 6 หลุมแต่ละอันนะครับ ส่วนจะ 2 หลุมนะฮะก็จะเป็น 2 หลุมพิเศษนะเราจะบอก ในรอบถัดไปนะครับว่าจะมีหมายเลขพิเศษในหลุม 2 หลุมพิเศษเป็นไงบ้างนะครับวิธีการก็คือนะครับเราจะใช้ลูกปิงปองนะครับในการโยนเข้ามาในหลุมเทรดของเรานะครับ เพื่อนเราก็จะมาลุ้นกันนะครับว่าหมายเลขที่ได้จะเป็นหมายเลขอะไรโยนไปแล้วครับเพื่อน นี่ฮะลงไปแล้วครับเพื่อน นี่ฮะหยิบออกมาเลยนะครับว่าหมายเลขที่ ได้จะเป็นหมายเลขอะไรครับเพื่อนหมายเลข2ครับเพื่อนนี่คือหมายเลข2ที่เราได้นะครับนั่นก็หมายว่านะครับในรอบนะครับ 12 นาฬิกานะครับวัน ประจำวันที่ 20 เดือนมีนาคม 2567 ก็คือหมายเลข 2 นั่นเองนะครับเพื่อน เดี๋ยวในรอบถัดไปนี่คือรอบ 16 นาฬิกานะครับเพื่อนก็จะมาลุ้นกัน อันนี้ก็เป็นหมายเลขพิเศษในหลุมพิเศษนะครับก็คือ 1 กับ 4 เดี๋ยวเรามาลุ้นในรอบ 16 นาฬิกากันนะครับ สวัสดีครับ